ก็กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันหนักมากสำหรับกระแสนักร้องชื่อดัง เป๊กผลิตโชค โดนแทงบริเวณใต้คาง ที่มีการเปิดเผยจากสื่อมวลชนนักข่าวว่าก่อนหน้านี้เป๊กเหมือนมีอาการมึนเมาจนขาดสติ โวยวายกลางถนน และกระโดดเกาะรถกระบะ ก่อนที่เวลาต่อมาจะเข้าชกต่อยกับพลเมืองดีแถวนั้น แล้วเหตุการณ์ก็บานปลายจากพลเมืองดีกลายเป็นผู้ก่อเหตุแทงเป๊กเข้าบริเวณที่ใต้คาง ซึ่งแน่นอนพอคลิปดังกล่าวออกไป ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบและแง่บวกกันอย่างหนักหน่วง มีทั้งเห็นใจ รู้สึกอึ้ง และหนักสุดก็กลายเป็นความรู้สึกผิดหวังกันเลยทีเดียว ที่ด้านนุช ชื่อเรียกแฟนคลับของเป๊กผลิตโชค ก็ออกมาแสดงความคิดเห็น อยากให้ทุกคนเข้าใจเป๊ก เพราะจริงๆ เขาน่าสงสารมาก โดยได้มีแอคเคาท์หนึ่งโพสต์ไว้ว่า ดูไว้เลย เป๊กผลิตโชค คือผลผลิตของสังคมไทย ที่รักการบูลลี่คนอื่น จนชีวิตเขาพังพินาศ เพราะคำคนจะบอกว่าเขาทำตัวเองก็ได้ แต่จะมาบอกว่าสังคมไม่มีส่วนผลักดัน ให้เขาเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่จริง งานนี้คอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ มีทั้งเข้าใจเรื่องที่เป๊กถูกบูลลี่ จนทำให้มีบาดแผลในใจ แต่ก็มีคนแย้งว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งในสังคมไทยที่อยู่เฉยๆกลายเป็นคนผิดจากการเหมารวมซะงั้น และมีที่บอกว่าก่อนโทษสังคม ลองโทษศิลปินคุณก่อนอันดับแรก เหล้าเบียร์ใครกินก็กินได้ แต่ต้องมีสติ อายุก็เลขสี่แล้วไม่ใช่สี่ขวบ ที่จะไม่รู้อะไรเลย กินจนคุมตัวเองไม่อยู่ กินจนเป็นสารตั้งต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด สังคมก็ไม่ได้เอาเหล้ากรอกปากนะ กลายเป็นสังคมผิดเฉย ซึ่งในมุมมองของแอดนะคะ ก็คิดว่าแฟนคลับของเป๊กคงมองว่าเป๊กเจอแรงกดดันจากสังคมไทยมาก จนทำให้เขาเปลี่ยนไปและพฤติกรรมเริ่มพังพินาศ ก็จริงอยู่ว่าการถูกบูลลี่หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักๆ อาจจะกระทบจิตใจทำให้คนเครียดหรือสูญเสียความมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกัน การที่เป๊กเลือกทำสิ่งที่ทำด้วยตัวของเขาเอง เช่นการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หรือทำร้ายคนอื่น ก็เป็นความรับผิดชอบของตัวเขาเองด้วยเช่นกัน การถูกบูลลี่ไม่ใช่ข้ออ้างให้ทำร้ายผู้อื่น หรือทำผิดกฎหมายได้ ในมุมแฟนคลับเขาอาจจะมองว่าเป๊กเป็นเหยื่อของสังคมที่ถูกวิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม จนทำให้จิตใจพัง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ แต่ก็ต้อง balance กับความจริงด้วยนะคะ ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น